ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่กลีบเลี้ยงด้านล่างนี้นะคะ แกะกันสดๆเลยนะ เป็นป้าใช้ด้ายซัมเมอร์เบอร์20นะคะ แล้วก็เข็ม 1.25 ป้ายังไม่ได้ทำเหมือนกันนะคะเนี่ยแกะแพทไปพร้อมกันเลย โซ่2ถักที9หลัก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9หลักแล้วรูด ทำ C นี่ ขึ้นโซ่2โซ่2แล้วก็ ทำทีหลักเดิม หลักเว้นหลักนะคะทำ V หมายความว่า V หลักถัดไปทำ V V แต่เป็นถัก T นะคะไม่ถัก F นะ แล้วก็เว้นถัก T ธรรมดาแล้วก็เป็นถัก V อันนี้ก็ ถักธรรมดาอันนี้ถัก V อันนี้ T ธรรมดา อันนี้ก็เป็น V แกะกันสดๆไม่มีแพทเทิร์น แล้วเนี่ย แล้วก็มา C C โซ่สอง โซ่สองโซ่สอง ถัก ทีลงหลักเดิม โซ่สองถักทีลงหลักเดิม แล้วก็หลักถัดไปก็ถักทีเหมือนเดิม หลักถัดไปถัก V เหมือนเราลงหลัก V ตรงไหนเราก็ลงหลักตรงนั้นนะคะให้มันตรงกัน เท่ากับว่าถัก T สองหลัก แล้วก็ถัก V หลักถัดมาถัก V แล้วก็ถัก T ธรรมดาสองหลัก หลักถัดมาถัก V แล้วก็หลักถัดมาถัก T ธรรมดาสองหลัก แล้วก็เป็น V แล้วก็เป็นถัก T หนึ่งหลักแล้วก็ T อีกหนึ่งหลัก แล้วก็มา C ชน จบแถว ในประมาณนี้นะคะ ก็จะโค้งๆนิดนึง แล้วก็จะขึ้นกลีบ เอากลีบชั้นเดียวก็พอนะคะกลีบชั้นเดียวพอ 1 2 3ติดแล้ว ถัก F เอายาวหน่อยไหม ยาวหน่อยแล้วกันนะถักโซ่4นะคะพันหัวเข็ม2ครั้ง ลง หลักเดิมกดทีละ2เหลือไว้นะคะเหลือ2ห่วงนะ พันหัวเข็ม2ครั้งลงหลักถัดไป ได้แบบนี้ แล้วเราก็รวบ โซ่หนึ่งทำแหลมๆนะคะ โซ่2แล้วกันนะดูเขาแหลมเยอะหน่อยเนี่ย โซ่2โซ่2แล้วเราก็ ทำ C โซ่2แล้วก็ลงมาทำ C กับโซ่1นี้นะคะ แล้วก็นี่ห่างไปทำ C กับโซ่1นี้1ครั้งก่อน แล้วเราก็มา C C กับ2หลักนี้ สองหลักสุดท้ายเนี่ย บนนี้นะ C อีก1ครั้ง แล้วก็ลงโซ่4 1 2 3 4แล้วก็มา C C C ตรงหลักเดิม แบบนี้นะคะก็จะได้แหลมๆนี่นะ ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ไอเนี่ยแล้วก็ โซ่4 1 2 3 4พันหัวเข็ม2ครั้งลงหลักถัดไป โซ่2พันหัวเข็ม2ครั้งลงหลักถัดไป รวบ โซ่2 C โซ่ที่1แล้วก็มา C อีก2 โซ่ตรงนี้ แล้วก็โซ่4ลงหลักเดิม C หลักเดิม ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเนี่ย ไม่แหลม1 2 3 4พันหัวเข็ม2ครั้งลงหลักถัดไป พันหัวเข็ม2ครั้ง อันนี้ป้ายังไม่ทำก่อนทำมาก่อนนะคะเนี่ยป้าก็มาลองแล้วก็ถ่ายคลิปเลย เดี๋ยวเราจะมาซีตรงนี้เลยดีอันไหนสวยกว่ากันนะดูก่อนนะ ซีเลยก็ได้ไม่ต้องซีตรงหลักที่หนึ่งนะ ลองดู1 2 3 4สอนกันสดๆเดาแพทกันสดๆอย่างนี้แหละค่ะ1 2 3 4อันไหนงานที่ป้าทดลองทำแล้วป้าไม่คิดว่าป้าจะได้ใช้เนี่ยป้าก็จะ ไม่ค่อยอยากทำซ้ำอีกดอกหรือ2ดอกอย่างเงี้ยค่ะ มันเสียดายไหม แต่ถ้าไหนป้าต้องมีงานส่งลูกค้าอย่างเงี้ย ป้าต้องถ่ายคลิปถ่ายอะไรเงี้ยป้าก็จะ ต้องละเอียดนิดนึงเพราะ งานเราจะได้เอาไปใช้ด้วย อันนี้ป้ายังไม่รู้ว่าจะไปใช้อะไรป้าก็เลยสอนแบบนี้นะต้องขอโทษด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาดูแล้วว่าป้าสอนงานแปลกๆไม่สวยอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ซีเหมือนเดิมดีกว่า ซีหลักที่หนึ่ง แล้วก็มาซีตรงนี้ ซีเหมือนเดิมดีกว่าค่ะ2 3 4ลงหลักเดิม1 2 3 4พันหัวเข็ม2ครั้งลงหลักถัดไป พันหัวเข็ม2ครั้งลงหลักถัดไป รวบหมดโซ่2 4ครั้งที่1แล้วก็4ครั้งที่2 2หลักนี้ แบบนี้ดีกว่านะคะ1 1 2 3 4 4ลงหลักเดิม แบบนี้นะคะ ทำไปจนจบตรงนี้นะคะ เหลือ2หลักสุดท้ายพอดี2 3 4 1 2 1 2 3 4จบ 4แล้วก็มา4ปิดงานอีกครั้งหนึ่ง ปิดงานเลยก็ได้นะไม่ต้องซีละ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วดึง ไหมนี้ลงมาข้างล่าง อันนี้ก็ดึงลงมาข้างล่างเลยนะคะ แต่ไม่ต้องดึงเขาแน่นนะ เวลาทากาวเราได้ ปิดงานตรงนี้ไปด้วยค่ะ เดี๋ยวหนีบก่อนนะหนีบก่อนหนีบก่อน หนีบก่อน บีบไปตรงตอนที่ร้อนบีบก่อนนะคะ ตอนที่ร้อนๆเนี่ย บีบไปเขาแหลมๆ เขาจะงอๆลงนิดนึงนะ ดึงนิดนึง แต่แรกนึกว่าจะออกมาไม่สวยเลยเนี่ยพอเรามาหนีบงานแล้วก็สวย อันนี้ดันเนี่ยค่ะดันขึ้นแล้วก็อันนี้ก็กดลง เขาได้อย่างนี้นะคะ ต้องรู้จักดัดแปลงเทคนิคดูนะคะ เราจะได้มีชิ้นงานที่เราออกแบบเองอะไรเอง มันเป็นความภูมิใจส่วนตัวเราเองอะค่ะ เราดูรูปแบบลักษณะของเขาแล้วเราก็มา ดัดแปลงดู งานของเรา ประมาณนี้นะคะตรงนี้ป้าไม่หนีบนะป้าจะหนีบแค่ตรงกลีบนี้ เสร็จแล้วเสร็จแล้วทำยังไง อันนี้ ก็ ตรงนี้เลยค่ะ ตัดนี้เลยนะ แต่อย่าให้ชิดมากนะคะเดี๋ยวเราก็อันนี้แปะเข้าอยู่ดี แย่ไป ทดสอบดูก่อน เดี๋ยวเราให้ยิงกาว ยิงกาวยิงตรงไหนยิงตรงนี้ดีกว่านะคะเนี่ย รอบนี้ดีกว่า กาวป้าร้อนยัง เดี๋ยวก่อนกาวป้ายังไม่ร้อน ที่จริงว่าจะยังไม่สอนนะคะว่าแบบ มันยังไม่สวยเท่าไหร่แล้วป้าก็เลยมาปรับสอนในนี้ เนี่ยถึงได้ออกมาสวย อันนี้แบบแรกที่ป้าทำแต่ว่ามันไม่ค่อยสวย แต่ว่าป้าเอามา นี่ดูก่อนเป็นตัวอย่าง เนี่ยค่ะ ใครจะหนีบอีกก็ได้นะคะเนี่ยอันนี้ป้าหนีบแค่เป๊ปนิดเดียวเอง ได้ประมาณนี้นะคะ ก็สวยดี หนีบกลีบนี้ถ้าเป็นไหมเส้นเล็กอย่าหนีบแช่นะคะเพราะเดี๋ยวเขาจะอ่อนมาก หรือถ้าใครจะมีกาวอะไรนะน้ำยาเคลือบ อยากจะเคลือบก็ได้ค่ะ เพื่อให้กลีบเขาแข็งอยู่ทน ไม่อ่อนลงมา ได้อยู่นะเนี่ย โอเคได้ ก็สวยอยู่นะอ้าวนี่เหี่ยวซะแล้ว เห็นไหมของปลอมเหี่ยวไปแล้ว โอเคนะคะ ลองไปทำกันดูนะถ้าชอบ โอเคค่ะ